안녕하세요 สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ MamLada Channel นะคะ ตามที่สัญญากันไว้ว่าวันนี้ MamLada จะพาไปเที่ยวเกาะนามิ เกาะแห่งความรักค่ะ ชิมไส้กรอกอร่อยที่ขึ้นชื่อของเกาะนามิ และเมนูทักคาบี้หรือไก่ผัดเผ็ด อาหารเกาหลียอดนิยม ตาม MamLada ไปเที่ยวด้วยกันนะคะ และถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งข้างๆ เป็นกำลังใจให้ MamLada ด้วยค่ะ เกาะนามิอยู่ในเมืองชุนชอน จังหวัดคังวอน เป็นสถานที่โด่งดังมาจากซีรีส์เกาหลีเรื่อง Winter Sonata เพราะเกาะนามิเป็นสถานที่ถ่ายทำฉากโรแมนติก ของพระเอกและนางเอกของเรื่องนี้ค่ะ เกาะแห่งความรักนี้มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ 270 ไร่ และมีลักษณะเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยว ห่างจากกรุงโซลไปทางตะวันออก 63 กิโลเมตร เกาะนามิเป็นเกาะที่มีรูปร่างเหมือนใบไม้ลอยน้ำ เป็นเกาะกลางแม่น้ำฮัน ซึ่งเกิดจากการสร้างเขื่อนชองพยอง คณะของเรายังโชคดีนะคะ ที่มีโอกาสได้เห็นดอกซากุระ หรือพอดกดในภาษาเกาหลีนะคะ บางต้นออกดอกแล้วนะคะ แล้วก็บานสะพรั่งสวยงามมากนะคะ นอกเหนือจากซากุระแล้วนะคะ ก็ยังมีดอกไม้อื่นๆ อย่างเช่นแมกโนเลียนะคะ ก็ออกดอกบานสะพรั่งสวยงามสดใสมากค่ะ ช่วงสายๆอากาศเริ่มอุ่นขึ้นนะคะ เราก็เดินกันได้อย่างสบายๆค่ะ เกาะนามิหรือนามิโซม ได้ชื่อตามนายพลท่านหนึ่งนะคะ นายพลนามิเป็นบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ของเกาหลีใต้ เขาเข้ารับราชการตั้งแต่อายุ 17 ปี บิดาของเขาอยู่ในตระกูลสูงศักดิ์ ส่วนมารดานั้นเป็นเจ้าฟ้าหญิง ท่านเป็นผู้นำทัพปราบจลาจลในพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศได้สำเร็จ จนได้รับตำแหน่งเทียบเท่ากับรัฐมนตรีกลาโหมในปัจจุบัน ในขณะนั้นท่านมีอายุเพียง 26 ปี แต่หลังจากเปลี่ยนราชการใหม่ ท่านกลับถูกกล่าวหาว่าเป็นกบฏ และถูกประหารชีวิตพร้อมกับมารดา ต่อมาหลังจากเปลี่ยนราชการใหม่อีกครั้ง ก็ได้มีการพิสูจน์พบว่าข้อกล่าวหาทั้งหมดล้วนเป็นเท็จ ท่านจึงได้รับคืนยศถาบรรดาศักดิ์ดังเดิม เชื่อกันว่าที่ฝังศพของท่านอยู่บนเกาะแห่งนี้ จึงได้มีการสร้างสุสานขึ้น เพื่อแสดงความเคารพ และมีความเชื่อว่าไม่ควรเก็บหินแม้แต่ก้อนเดียวไปจากเกาะแห่งนี้ มิฉะนั้นแล้วก็จะพบกับความโชคร้าย เกาะนามิสามารถเที่ยวชมได้ตลอดทั้งปี ถ้าหากว่ามาท่องเที่ยวในช่วงที่ต่างกัน ก็จะได้เห็นเกาะนามิที่แตกต่างกันตามฤดูกาลอีกด้วย ช่วงเดือนพฤษภาคมใบไม้ผลิเราก็จะเห็นดอกไม้สวยงามสดใส กรกฎาคมถึงสิงหาคมช่วงนี้ต้นไม้ก็จะมีใบสีเขียว ตุลาคมถึงพฤศจิกายนก็จะเป็นช่วงที่สวยงามที่สุด เพราะว่าเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วง ต้นไม้ใบไม้ก็จะเปลี่ยนสีจากสีเขียว เป็นสีเหลืองอร่ามและลามตาเลยค่ะ หรือถ้าอยากเห็นหิมะสีขาว ก็ต้องมาในช่วงฤดูหนาว ซึ่งเป็นช่วงเดือนธันวาคมถึงกุมภาพันธ์ค่ะ เราเดินเข้ามาในแนวทิวต้นสนที่สวยงามมากเลยนะคะ ที่นี่มีวิวและมุมสวยๆให้ถ่ายรูปมากมายนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมให้ทำด้วย ไม่ว่าจะเป็นการตั้งแคมป์ มีสกี มีปั่นจักรยานชมรอบเกาะ นั่งเรือถีบ หรือว่าถ้าอยากจะค้างคืนที่นี่ เขาก็มีจัดให้ด้วยค่ะ เกาะนามิเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตสำหรับคนเกาหลีและนักท่องเที่ยวทั่วโลกค่ะ ที่นี่ก็มีรูปปั้นมากมายให้ถ่ายรูปด้วยนะคะ สำหรับผู้ชื่นชอบการปั่นจักรยานก็มีมุมเก๋ๆให้ถ่ายรูปด้วย
ตรงนี้สวย
MamLada กำลังนำทุกท่านนะคะ เข้าสู่เขตโรแมนติกด้วยทิวสนที่สวยงามมากค่ะ ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องวิวสวยบรรยากาศโรแมนติกนะคะ เหมาะสำหรับคู่รักที่จะมาใช้เวลาร่วมกันที่นี่ แล้วก็ที่สำคัญก็เป็นจุดหมายปลายทางที่พลาดไม่ได้เลยสำหรับผู้ที่ตั้งใจจะมาตามรอยซีรีส์เกาหลีค่ะ เมื่อมาถึงเกาะนามิแล้วนะคะ ห้ามพลาดถ่ายรูปกับรูปปั้นของเบยองจุนและชเวจีวู พระนางของเรื่องที่ยืนอยู่ รวมทั้งแนวทิวสนที่เรียงรายสวยงามมาก โดยเฉพาะในฤดูใบไม้ร่วง ถ้าหากมีเวลาก็ควรจะไปเคารพสุสานของนายพลนามิด้วยค่ะ ก่อนกลับMamLadaยังมีโอกาสได้ชิมไส้กรอกที่ขึ้นชื่อของเกาะนามิด้วย น่าเสียดายที่ว่าไม่มีเวลาพอที่จะได้ชิมไอศครีมแล้วก็เชอรอส ซาลาเปาไส้ถั่วแดง แพนเค้กสอดไส้น้ำเชื่อม
What do you call this?
ไส้กรอกหมูนี่อร่อยจริงๆนะคะ แล้วก็เนื้อเนียน รสชาติกลมกล่อมมากค่ะ รสชาติอร่อยเหมือนไส้กรอกเยอรมันนะคะ ไม่เหมือนไส้อั่วของภาคเหนือหรือไส้กรอกอีสานค่ะ อร่อยแบบนัวๆนะคะ ไม่เผ็ดค่ะ เราก็เดินกินไปชมวิวไปตลอดทางค่ะ เราได้เห็นแล้วว่าเกาะนามิเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็เป็นสถานที่ที่ทำกิจกรรมเกี่ยวกับวัฒนธรรมของชาวเกาหลี แล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกด้วย ได้เวลาแล้วที่เราจะต้องลงเรือข้ามฟาก เพื่อไปรับประทานอาหารกลางวันค่ะ นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกมากมายเลยนะคะ รอขึ้นเรือข้ามฟากไปยังเกาะนามิค่ะ คณะของเราขึ้นรถนะคะ เดินทางไปรับประทานอาหารเที่ยงที่เป็นเมนูทักคาบี้ที่ขึ้นชื่อของเกาหลี ไก่ผัดเผ็ดที่ทำจากไก่หั่นเต๋าหมักในซอสโคชูจัง และมีมันฝรั่งหวาน กะหล่ำปลี ใบเพิร์ล ต้นหอม และส่วนผสมอื่นๆ รวมทั้งต๊อกบกกีที่ MamLada ชอบด้วยค่ะ เราผัดทุกอย่างจนเริ่มสุกแล้วนะคะ ก็ใส่ข้าวที่มีสาหร่ายโรยหน้าลงไป ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยค่ะ เมื่อทุกอย่างสุกดีแล้ว เวลารับประทานเราใช้ผักห่อ ใส่เข้าปากเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว อร่อยมากค่ะ ทานกับเครื่องเคียง คือกิมจิ และซุปสาหร่าย ซึ่งเป็นซุปที่มักทานกันในวันเกิด คลิปต่อไป MamLada จะพาไปสะพานโซยังคัง สะพานกระจกที่ยาวที่สุดในเกาหลีใต้